โอ้ ดูไซส์ครับท่านผู้ชม ไซส์ดีครับผม นี่มาแล้วผม <laughs> นี่ครับผมโอ้ดูไซส์ครับผม โอ้ <laughs> มาที่สองเลย สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมนะครับกลับมาพบกับผมนะบอย BY FISHING ถือคันพักผ่อนอีกแล้วนะผม สำหรับ หมายที่เห็นตรงหน้านี้นะครับก็คือคลองอ้อมนะผม กลับมาเยือนคลองอ้อมอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมนี่ก็คือสภาพหมาย โดยรวมนะผม ลมแรงมากครับวันนี้ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะผม นี่ครับเดี๋ยวแพนกล้องให้ดู สภาพหมายกันเลยนะครับวันนี้ผมแว้นมอเตอร์ไซค์มานะผม ข้างหลังเป็นบ่อปลานะผมห้ามตีกลับหลังนะผม <laughs> เดี๋ยวเจ้าของเขาไม่ให้เข้ามาตกนะผม เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็เหยื่อกันก่อนนะผม สำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้วันนี้นะครับวันนี้ผมจะใช้ระยะคันอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ ก็จะตกแบบ ไม้ตายตะกั่ววิ่งสองตะขอเช่นเคยนะครับ ขนาดตะขอ ศูนย์จุดห้า ของจีนุตูดแบนนะผม สายเมนสิบปอนด์ชิงหน้าแปดปอนด์ครับวันนี้ ส่วนเหยื่อก็ยังคงเป็นเหยื่อตัวเดิมนะผมขนมปังลำมะขวิดแล้วก็หัวหัน ปลากินพืชเก้าเก้าสามสามนะผม ก็เหลือมาจากคลองสุขันในคลิปที่แล้วนะผม ส่วนชิ้นเกี่ยวนะผมวันนี้ นี่ครับผม ได้ไส้เดือนมาครับวันนี้เหยื่อทีเด็ดนะผม ถ้าไม่กินยังไงเดี๋ยวจะลองช้อนกุ้งที่คลองดูครับผมเอามาเกี่ยวดูครับผม แต่ว่าหลักๆก็จะใช้ไส้เดือนก่อนนะผมเหยื่อทีเด็ดของเราวันนี้ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงกับอีกสี่สิบเอ็ดนาทีครับผมเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการ อ่อยแล้วก็เซตอุปกรณ์ตั้งทุ่นเรียบร้อยแล้วผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรา ไปเริ่มตกปลาเลยครับ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นไม้แรกกันเลยครับผม อีกครั้งหนึ่งนะผมเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยผมลมแรงมากครับผม กล้องก็อาจจะสั่นๆนะผม ครับเดี๋ยวเราไปตามลุ้นพร้อมกันเลยผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับหมายคลองอ้อมของเราวันนี้ครับผม อืม นี่ มาแล้วผมปลาตัวแรกของเรา <laughs> เป็นปลานิลนะผมก็ ใสปลาเกลืออยู่นะผม นี่ครับผมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะผมปลาหมาของเรา นี่ครับผม <laughs> ใหญ่นะใหญ่มากครับผม ตามลุ้นกันต่อเลยผม รอบนี้เป็นปลาตะเพียนน้อยครับผม กินเหยื่อ ฮอตปิดนะผม ไส้เดือนยังเหลือนะครับ เก็บไว้นับแต้มครับผม ว่าไซส์ดีอยู่ครับ หางทุนลงอีกนิดนึงครับผม หางยาวนิดนึงครับผมต่อเลยครับ อ่ากระโดดมากวนอีกแล้ว นี่มาแล้วผม <laughs> นี่ครับผมโอ้ดูไซส์ครับผม กินไส้เดือนครับผม ไซส์ดีเลยครับผม เจอทีเด็ดไส้เดือนเข้าไปครับวันนี้ยังเหลือครับผม ต่อเลยครับผม โอ้ ลงไปเอาเลยครับผมนี่ครับผม <laughs> อาจจะไม่มีช็อตซูมทุ่นนะผมเมื่อกี้มันไหลจมลงไปเลยนะครับ โอ้ ใสดีมากครับท่านผู้ชม รอบนี้กินเหยื่อลำขนมปังนะผม ต่อเลยครับ โอ้ ดูไซส์ครับท่านผู้ชม ไซส์ดีครับผม มาเริ่มเข้ามาแล้วผมลงเป็นกินครับ ต่อเลยครับผม โอ้ <laughs> มาที่สองเลย <laughs> นี่ครับผม มาสองครับท่านผู้ชม <laughs> เขียนไซส์ดีครับ ไปกันต่อแล้ว
มาบ่อยไหมพี่ที่เนี่ย
มาไม่ค่อยบ่อยครับ ผมอยู่ไกลครับผม
ผมอยู่นู่นอ่ะประเวศอ่ะ
อ๋อ
มาทำงานแถวนี้ไง
ครับ
ไปแวะมา
ผมก็อยู่นู่นหนองจอกนู่นนะครับ
โอ้โหไกลกว่าผมอีกแล้ว
<laughs> ไกลไหมประเวศใกล้กว่าเหรอ โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เปลี่ยนไซส์ดีแล้วผม ไปครับ ต่อเลยครับผม มาเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไป หาปลาตัวสุดท้ายกันครับผม ก่อนเก็บของกลับบ้านนะครับ อืม มาแล้วครับผมปลาตัวสุดท้ายของเรา เดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมกันก่อนนะผม ครับผมนี่ครับก็มีน้าน้าหน้าดินเข้ามานะครับผม ก็ ฝั่งทางนี้ก็ มี น้าน้า เข้ามานั่งหลิวด้วยนะผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงกับอีกสองนาทีครับผม เดี๋ยวเรามาดู ผลงานปลารวมกันก่อนนะผม ก่อนเก็บของกลับบ้านนะครับผม ก็ตกอยู่ประมาณ สองชั่วโมงนิดๆครับผม สำหรับ หมายคลองอ้อมของเราวันนี้ครับผม เรามาดูผลงานปลารวมก่อนนะผม นี่ครับผลงานปลารวมของเราวันนี้ นี่ครับผม ก็มีไซส์ดีมาตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ มองเห็นไหมครับผม ก็พอได้ทอดนะผมแต่ว่าวันนี้ ไม่เอากลับนะผมเดี๋ยวจะให้น้านะ เขาเอากลับไปกินนะผม ปลาในตู้ยังเหลือครับผมก็ยังไม่เอากลับครับวันนี้ ก็จะมานี้ครับผมสำหรับผลงานปลารวมของเรา การตกปลาของเราวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะครับ สำหรับหมายคลองอ้อมของเราวันนี้ก็ถือว่าพอได้วัดพอได้งัดครับผมไม่มีเงียบครับหมายนี้ มาทีไรก็ มีตัวตลอดนะผม กินจัดบ้างไม่กินจัดบ้างนะผมหมายนี้ สำหรับใครที่อยากจะมาลองก็มาลองดูได้ครับผมเดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะครับ เสียงอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงครับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ